ช่องผมก็ทำข่าวเกี่ยวกับเกม GTA 6 มานานอยู่ระดับหนึ่งแล้วเหมือนกัน ก็จะเห็นว่ามีคนดู 2 แบบหลักๆแล้ว อย่างหนึ่งก็คือแบบที่เขาดูข่าวมาเยอะแล้วเขาก็รู้ว่าอันไหนมันควรจะเชื่อหรือว่าไม่เชื่อ แต่อีกแบบหนึ่งก็คือคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ แล้วก็บอกอะไรก็เชื่อหมด สมมุติว่าผมบอกว่าภาค 6 อ่ะจะมีอาจารย์แดงเป็นตัวละครหลักในเกมนั้นนะก็ต้องมีคนเชื่อแน่นอน แต่ยังไงผมอยากจะย้ำนะว่า ถึงมันจะดูน่าสนใจแล้วก็น่าจะถือยังไงเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งไปเชื่อเลย เดี๋ยวถึงเวลาจริง Rockstar เขาประกาศ หรือว่าความจริงมันออกมาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็รู้เองแหละว่าในเกมจะมีอาจารย์แดงไหม แต่อย่างหนึ่งที่เราไม่จำเป็นต้องรอ Rockstar ประกาศเลยก็คือการกดไลค์แล้วก็กด sub ช่องนี้ถ้าเกิดว่าเราชอบข่าวเกี่ยวกับเกม GTA GTA 6 อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็โอเคมาเข้าเรื่องกันเลย อย่างแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือ ปีนี้เป็นปีพิเศษเว้ยก็คือมันจะครบรอบ 10 ปีเกม GTA ภาค 5 โอ้โห รู้สึกแก่เลยไหมล่ะเรา ภาค 5 มันออกมา 10 ปีแล้วเหรอวะ ก็ในวันที่ 17 กันยายนเนี่ย ในปีเนี้ยก็จะเป็นวันเกิดของเกมนี้ ด้วยเหตุนี้หลายๆ คนเขาก็เลยคาดเดากันว่า เฮ้ย ในวันนั้นน่ะ Rockstar ต้องมีการ Happy Birthday ต้องมีแบบว่าประกาศหรือว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างรอเราอยู่แน่ ๆ เลย อาจจะมี trailer ของเกมภาค 6 ก็เป็นได้นะ เพราะว่ามันเป็นวันพิเศษ ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องที่คนใน community ของเกม GTA Online เนี่ยเขาคาดการณ์กันเอาไว้นะ โดยเรื่องมันเริ่มแดงขึ้นมา มันเริ่มแบบมี Impact ขึ้นมาก็ตรงที่มีคนวงในที่เราน่าจะรู้จักกันดีถ้าติดตามผมมานะ ก็คือ Test Fun 2 เขาเนี่ยมาเหมือนกับว่าซ้ำเติมมาขยี้แล้วกันว่า เออ เนี่ยที่พวกเองคาดเดากันเอาไว้เนี่ยในวันเกิดของเกม GTA ภาค 5 เนี่ย มีโอกาสจริงๆนะที่ Rockstar เขาอาจจะเปิดเผยข้อมูลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเกม GTA ภาค 6 ให้เรารู้กัน แต่ก็จะเน้นคำว่าอาจจะนะ เพราะว่าขนาดเขาเนี่ยก็ยังไม่รู้แล้วก็คาดเดาไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าค่ายนี้มันไม่มีใครรู้ว่าเขาจะทำอะไร ก็ถ้าถามว่าทำไมคนนี้เขาถึงมี Impact หรือว่าเขาแบบมีอิทธิพลก็เพราะว่า Test Fun 2 เขาเป็นเหมือนกับคนที่แบบได้ความเคารพจากคนในวงการใน community มาอย่างยาวนานและหลายปีแล้ว ซึ่งเขามักจะเปิดเผยข้อมูลลับข้อมูลอัปเดตหน้า หรือว่าข้อมูลอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเกมเนี่ย เพราะงั้นเวลาเขาบอกอะไรเนี่ย คนก็จะเชื่อถือกันเป็นหลัก แต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาจะถูก 100%นะ ก็มีหลายๆรอบที่เขาบอกข้อมูลผิดหรืออะไรอย่างนี้ ก็แนะนำว่ายังไม่ต้องเชื่อ โดยพี่เขาก็เดาว่าในช่วงแถวเดือนกันยายนนี่แหละ ที่เราจะได้ฤกษ์งามยามดีเปิดตัวไอเกมภาค 6 หรือว่าอย่างน้อยก็มีข้อมูลสักอย่างหนึ่งมาให้เรารู้กันสักทีหนึ่ง บวกกับในช่วงเดือนนั้นเนี่ย ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ Rockstar เขาจะอัปเดต DLC ใหญ่ในเกม GTA Online เพื่อมาต้อนรับไอ้วันเกิดนี้ด้วย แต่ถึงอย่างนั้นนะไอ้เรื่องเกม GTA 6 เนี่ย มันไม่มีใครรู้อะจากหลายปีที่ผมทำคลิปข่าวแบบนี้มานี่ เวลามีเรื่องประกาศอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มันมักจะไม่เป็นความจริงนะ เพราะงั้นนี่ก็เราฟังผ่านๆไป แต่เรื่องส่วนใหญ่ที่มักจะเป็นความจริงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผมถนัดก็คือเกม GTA Online นี่แหละมันชัดเจนอยู่แล้วนะ ว่าในช่วงเดือนกันยายนหรือว่าใน 3-4 เดือนข้างหน้าเนี่ยมันจะมีอัปเดตใหญ่แน่นอน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันอยู่ในระยะเฉื่อยของเกมไอคอนเทนต์ใน DLC ก่อนหน้านี้มันเริ่มหมดลงและไม่ได้มีรถใหม่หรือว่าไม่ได้มีคอนเทนต์ใหม่อะไรมา เราก็เลยต้องรอ DLC มาเสริม จากที่ผมเล่นเกมนี้มาหลายปีนะ ที่เห็นก็คือหลังจากที่เกม DLC ใหญ่เนี่ยมันหมดคอนเทนต์แล้วใช่ไหมก็คือในช่วงเนี้ยเขามักจะมี DLC ย่อยเป็น DLC เล็กๆ ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรเหมือนกับว่ามีรถใหม่แต่ว่าไม่ใช่รถที่มันสวยอะไรมากอะไรเงี้ยมาอัปเดตเพื่อให้คนเล่นเนี่ยไม่ได้เบื่อ เรียกเหมือนกับเป็น DLC ออเดิร์ฟมาทำเรียกน้ำย่อยก่อนที่ DLC ใหญ่จะลงในช่วง 3-4 เดือนข้างหน้านี้ เพราะงั้นก็จะมีข้อดีข้อเสียนะข้อดีก็คือยังไงเนี่ยเราก็รู้ได้เลยว่าเอ้ยไม่เกินสิ้นปีเนี่ยเขาต้องมี DLC ใหญ่ๆ มาให้เราเล่นแน่นอน ยังไม่รู้นะว่ามันคือ DLC อะไร ส่วนข้อเสียเนี่ยก็คือเราจะต้องรออย่างเดียวเพราะว่าช่วงนี้ก็คงจะเป็นช่วงที่น่าเบื่อนิดนึง มันไม่มีอะไรจนกว่าจะมี DLC ใหญ่เข้ามา แต่ผมก็อยากจะบอกว่ามีหลายเคสนะที่ Rockstar เนี่ยเขาเลื่อนการลง DLC ออกไปอย่างเช่นในช่วงปีก่อนๆเนี่ยแบบเราเดานะว่าเอ้ยอีก 3 เดือนข้างหน้าต้องมี DLC ใหม่เข้ามาแน่นอน แต่ปรากฏว่าเราต้องรอเป็น 6 เดือน 7 เดือนเลยกว่าจะมีเข้ามา สาเหตุที่มัน confirm ไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่ามันมีปัจจัยหลายประการนะอย่างหนึ่งที่เราน่าจะคาดเดาได้ก็คือเกมเนี่ยอาจจะยังไม่เสร็จหมายถึง DLC มันยังไม่เสร็จหรือว่ายังไม่เสร็จดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เกิดว่าเขารีบปล่อยออกมา มันก็คงจะไม่ดีอารมณ์เหมือนเกม Redfall ที่กำลังเป็นข่าวในช่วงเนี้ย เพราะงั้นถึงเวลาจริงถึงจะมีคนประกาศออกมาบอกว่า เอ้ย วันเนี้ยต้องมี trailer ออกมาแน่นอน แต่ว่าปรากฏพอถึงวันนั้นเขาอาจจะเลื่อนเลยอย่างนี้ก็เป็นได้ เพราะงั้นถ้ามีความคืบหน้าอะไร ผมก็จะทำสรุปอัปเดตให้เรารู้กันอีกตามเคย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามถ้าเราสนใจเรื่องนี้อ๋อแล้วก็ช่วงนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมบังเอิญไปเห็นนะก็คือเรื่องของ scale map ของภาค 6 อันนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ community ในเกม GTA เขาทำกันนะก็คือเป็นการเอา map มาเทียบกับ GTA ภาค 5 แบบไม่เป็นทางการนะแล้วก็ไม่ได้ confirm ด้วยว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้หรือว่าไซส์มันจะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นการที่คนใน community เนี่ยเขาเอาข้อมูลที่เกม GTA ภาค 6 มันหลุดออกมาเมื่อกี่เดือนมาแล้วนะก็โอ้โหนานมาแล้วอยู่เหมือนกัน เขาเอาข้อมูลมาปะติดปะต่อกันจะเป็นรูปนี้ขึ้นให้เห็นไอเดียว่า map มันใหญ่ขนาดไหน แล้วก็ถนนมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเห็นที่มันจะเป็นรอยเหมือนกับรอยขีดข่วนอะไรเงี้ย อันนั้นคือ map ของภาค 6 ที่เขาเอามาจากข้อมูลที่มันหลุดออกมานะ ดูแล้วก็น่าสนใจนะ รู้แน่ๆว่าเออมันใหญ่กว่าภาค 5 แน่นอน แต่ว่าจะใหญ่ขนาดไหนแล้วก็ไอ้พื้นที่นั้นน่ะโอเคมันใหญ่ก็จริงแต่ว่ามันเราสามารถใช้สอยอะไรได้ไหมหรือว่าจะเป็นพื้นที่โล่งๆเอาไว้ปลูกข้าวเหมือนกับภาค 5 ซึ่งมันไม่ได้มีประโยชน์อะไร แต่ทีนี้งั้นถ้ามันมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับเกม GTA 6 หรืออื่นๆเนี่ยผมก็จะมาอัปเดตให้เราฟังกันอีกรอบนึง ยังไงฝากคอมเมนต์มาว่ามีใครรอภาค 6 อยู่บ้าง หรือว่าใครที่ไม่จำเป็นเมื่อกูเล่นภาค 5 อยู่ยังไม่เบื่อเลย ซึ่งผมเชื่อว่าไม่มีหรอก ไม่มีใครไม่เบื่อนะ ดูผู้เล่นเก่าอย่างผมดิเล่นมาตั้งหลายปีเก็บเงินได้เป็นร้อยล้านแล้วก็ไม่รู้จะใช้อะไรแล้วตอนเนี้ย